หนึ่งเก้าห้า สี่ห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าสี่ห้าเก้าเข้ามา หนึ่งเก้าห้าสี่ห้าเก้าเข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาเลยโอ้ยเขาบ่ได้ ลืมข้าวบ่ได้บอลเขาบ่ได้แล้ว <laughs> เอ็ม วี พี บ่ได้เรียน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณวัสราอีกยี่สิบดาวเด้อ เก้านาทีจบเก้านาทีจบโอ้อย่าเพิ่งเข้ามาแบบซุ่มนี่ก็ได้เนาะก็ว่าให้ซุ่มมันบ่ทันขึ้นคอนมาแหม ให้ซุ่มมันบ่ทันขึ้นคอนนะเข้ามานะพวกปอบ ก็ยังว่าที่พาทีมงานซัพพอร์เตอร์ขึ้นคอนมันเบิดกูก็บอกไปแล้วเนาะโอ้ยกูระบ่สวง สร้างบ่ได้ออกมันตัวเออมันขี้ตัว มันขี้ตัว ทีมฟาร์มคนละเคิงให้เบิ่งนะครับฟาร์มคนละเคิง รุ่นนะครับโอเว่นรุ่นตีเร็วเลยครับรุ่นตีเร็วยี่สิบหกนะครับตีเร็วเศร้าหกไปเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีครับโพดโพบักม่วงบักเตียงสร้างเออมันเป็นอะไรแซนมันเป็นอะไรแซ น
Team's turn to ban.
เกมดาวอาถรรพ์ เกมดาวอาถรรพ์
Opponent's turn to ban.
<laughs> โอเมนป่าอาถรรพ์ไหม บ่อาถรรพ์แล้วมาหันโอเมนป่าฟาดเอาฟาดเอาล็อกข้อสร้างตีเขาแลนหมุนอ้อมเสียก ถึกสร้างถึกล่ามไปแลนหมุนอ้อมเสียกเออ มันตัวมันตัวมันตัวเฮาว่าหันมันตัวมาสร้างออก มันเป็นจังซั่นแหละมันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซั่น เออมันเป็นจังซั่นครับ แม่นบักง่วงงาม บักง่วงงามมัน บักง่วงงามเขามาว่าหันง่วงงาม
To pick.
เอ่อตัวใดก่อน อ่า ผู้ใดวะ คาราคาซังเอาบักวานเข้าไปเนี่ยท่านคาราคาซังว่าเอาบักวานเข้าไป เดี๋ยวจะให้บักวานเข้าไปบักลาวิวคาราคาซังขวามา ราวิวราวิวบักวานเข้าไป
Opponent's turn to pick.
นี่แหละบักวานเข้าไป เออ เข้าห้องน้ำแป๊บได้ไหมเข้าห้องน้ำแป๊บได้ไหมได้ หวันมันสิเปเปน้อยๆดาบฟ้ามันสิคมๆเงี้ยวๆเออมันเป็นต่างกันจังสั่นบ่เข้าห้องน้ำแป๊บได้มากครับ
Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
ピカピ、ピカチュウ。
Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเปลี่ยนเพลงเนี่ยติเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเป็นเพลงใดเลย <coughs> บักวันเข้าไปไว้ท่านโอ้แค่ดีสอง ท่าลาวยิ่งท่าลาเขาบ่เนาะ ไปไหมจวดไหมจวดไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
Ten seconds remaining.
สวัสดีทุกคนนะพี่น้องป้องปายสวัสดีครับผมข่อยฟังมาแต่มาเบิงใหม่ๆบ่เบื่อได้ล่ะที <laughs> ทิดออดบ้านล้านว่าทิดออดบ้านล้าน ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้เด้อขอบคุณทุกคนครับผม ฝากกดไลค์ให้แน่มันหอดสามพันไลค์แน่อีกสามร้อยนึงอ่ะนะเร็วๆพี่น้องเอ้ยคนละไลค์แน่ปวดโพ เออมันเป็นอย่างนั้นแหละตาเท่าตาเที่ยว ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับนะคนละไลค์ให้หน่อยเด้ออยู่ดีมีแห้งโศกโศกมันมันเจริญเจริญครับผม อู้จวดจัดฟาดบึม <laughs> อันอีหยังอันไปเติมไปเติมเนี่ยกูบ่เป็นปั๊มน้ำมันเด้ไม่ใช่ไปเติมไปเติมอีหยังนะ บ่เป็นปั๊มน้ำมันเด้ อืม
Welcome to Arena of Valor.
ฝนสิตกแล้วอยู่นี่ฝนสิตกแล้วครับ ฝนใกล้จะตกแล้วบักวานเข้าไปเอามาบักวานเข้าไป
Prepare to engage.
วานเข้าไปอย่างเดียว มูล่าไว้ที่หลังไว้ยิ่งท่าลา
Single me out.
มาตีซอยในเด้อตีบ่ไหวเด้ต้นเกมตีบ่ไหวตีบ่ได้ได้เบาซื่อๆจ้ะ ผมแบกเองเลยเออแบกถ้าแต่เด้อแบกบ่ดูแบกแมวมาตีซอยได้นี่
Double the pain.
ไปเลยไปเลยพอแล้วพอแล้ว
War.
โว้โว้ ว่าถ้าได้เรียนบักอันนี้สายอันสายโอมี Arum อยู่ ต้องเรียนบัก ล่าวิวสายโอมี
All me.
Arum ลอง สกิลสองเทียหนึ่งคือกดสกิลสองยิ่งเทียหนึ่งคือจุกเลยบอกซื่อๆเนี่ย ถ้าแน่นอนอีลูเมียอีลูเมียอย่าเพิ่งตีเคียบอีลูเมียอย่าเพิ่งตีเคียบ
At Mildar, I could sleep till three in the afternoon.
ลูเมียอย่าเพิ่งซูนเคียบนะอย่าเพิ่งไปซูนเคียบนะนะนะ โอ้ยเหลือสองตัวห้ายันยาง
โอ้ยมา โอ้ย มาสาพูด
กูบอกว่ามันบ่ได้มาซ่าดอกมึงกระทามันเรียนเขาป้อมก็ได้ตัว ไม่ยัง
Single me out.
เมียดเมียดไปล่างเมียดไปล่างเมียดไปล่าง
แรงฟาร์มจ่าอยู่หน้าวิว ฟาร์มจ่า ข้างล่างคือหลายแต่ว่า ฟาร์มผู้เดียวมันจ่า เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างโอ้ยมีหวันนางงามบ่ตาย
Double the pain!
First blood!
The light will show me the way.
มีหวันนางงามมีหวันนางงามมีหวันนางงาม ต่ำแล้วพี่ต่ำพี่เจือแล้ว
Stop running around!
ต่ำพี่เจือต่ำพี่เจือ โอ้ยต่ำพี่เจือไหม
Does this hurt more?
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
แม่ เข้าไป บักวันเข้าไป
Double the pain!
ดึงดู
ถอยก่อนเด้อลูกพี่มานาหมด
Single me out at your own risk.
โอ้ยท่าลาท่าลาปลาตัวนี้
You have been defeated.
บ่แมนท่าลามันคือเบลทีไว้เนี่ยเฮ้ย เอาผู้ดีไฟอีกเอาไหมเอาไหม
An enemy has been defeated.
ได้ได้เบิดได้เบิดได้เบิดได้ท่าลาพร้อมได้ท่าลาพร้อมเร็วเร็วเร็วดูดมันไว้ดูดไว้
Let's hurt. Time to
อันตีไปแล้วอันตีไปแล้วฟิวทันไปแล้วสวย
Double kill.
I'm the best!
ใส่หัวผู้ใดผู้ดังปุด้วยเหรอดังปุปะปุ ปุปุจะคนเลยเหรอ โอ้ท่าลาไปเตียนใส่แต่วิ่นแต่ว่า มันย่านแลนมาทับกดตีแลนใส่เลย พอมีคนซอยมันตีชายจังหน่อยกับลาวิว
I believe in Veda.
เบิ่งในผู้นิดเนี่ยเวลหาอะไรเขาก็เก้าร้อยปกติตัวอื่นนี่เปิดบ้านนี่เวลหาเวลหานี่ประมาณสองพันแล้ว
Does this hurt more?
ต้นเกมกันที่เปิดๆจังน้อยแหละครับ
เมียดเมียดไปล่างเมียดไปล่างเมียดไปล่าง
เรียนเอานาบูเขาใส่กระต่ายอยู่มังกร มาแม่มารถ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 
Stop running around!
An enemy has been defeated.
สวย สวยสวย
ได้บ่ได้บ่มารถได้บ่ได้บ่ได้เบิดบ่ได้เบิดบ่ตายทิพย์ซับ ปาดเอาบาดเดียวตาย ปาดบาดเดียวตาย
An ally has been defeated.
ถึงท่าราคาว้า ถึงท่าราคาถึงท่าราคาถึงท่าราคา
ไปไปไปเอาคลิปกลางเนี่ยไปเอาคลิปกลางเนี่ยครับ เรากันบนให้
เดี๋ยวกันกลางให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาไหมฮะเจ๊เจ๊เอาไหมเจ๊
กำลังไป
โอ้ยแล้วบ่เข้ามาให้เสียปั้นเข้าไปใจมันเลยแม่ ปั้นใส่ไวโอเลตนี่แม่โอ้ยบ่มีปั้นมาหาได้จ้ะ
The light will show me the way.
โอ้ยมันเฮาโสตายคู่นายบิดแล้วบ่จื้อๆจ้ะโสตายคู่นายบิด โอ้มันคู่ดาวอยู่โอ้เออของคู่ดาวฉัน คู่ดาว
Does this hurt more?
เห็นอยู่บ่มีสีเขียวกำลังแห้งแล้วกำลังแห้งขึ้นแล้วกำลังแห้งขึ้นแล้ว ใจเย็นๆรอข้าด้วย
I believe in Beta.
Keep an eye on our sage golem.
I'm the best.
กระต่ายกระต่ายกระต่ายกำลังขึ้นไปบนกระต่าย กระต่ายไปบนเนื้อ
All me.
An enemy has been defeated.
เตรียมหัวกระบาลไว้เวียด หู นี่บ่ถือจักเที่ยวอ่ะ
Double the pain.
โดดพิษโดดพิษชีวิตเปลี่ยนท่าลาโดดพิษชีวิตเปลี่ยน ตีป้อมได้ตีป้อมได้ตีป้อมกลางได้โดดลัดไว้โดดลัดไว้โดดลัดโดดลัดไว้เลยโดดให้มันบองเป็นวงสโลนะ เล่นบนแตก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 
Your team has destroyed a tower.
Boring. Isn't there anyone I can talk to?
ดึงลุยดึงลุย โอ้ย Arum คือบ่กล้าเขาเนี่ยว่า Arum ไหม
You have defeated an enemy.
Arum คือปลอดแท้ว่า Arum ไหมคือปลอดแท้
Your tower has been destroyed.
ป้อมบนแตก จับมันจับจับ
Ultimate.
โอ้ปันไฟใส่เลยวะ
เฮ้ยทาร่ามาทาร่ามาสวย
Shut down.
หนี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 
หนีบ่ได้มันอีหนีจังไดแล้วโอ้ สูก็บ่ตีซอยยังซอยเนี่ยสูก็เลือดหน่อยเลือดไหลก็กูอยู่สูก็บ่ซอยกูนั่นน้องปล่อยกูตายจิ้มซื่อๆเล่นกลางแตกอีกเล่นน่ะนะ กลับเล่นเนี่ยไหมอีมีแม่งกับเบียร์อีอีลูกเมียอีนางงามนี่ก็ได้มึงกลับเล่นเนี่ย
เออมึงเล่นอยู่
ชิดจริงกระโปรงใช่ป่ะมันชิดเอาชิดเอาลวดนั่น
Vidalin Kosunyan Kozin.
เอาป้อมมันได้ได้สูป้อมมันได้ดิ น่าจะอยู่นี่
Hey,
เต็มหัว กระบาลเลยบอก
stop running around!
เต็มหัวสลิมเลยเนี่ย
Double the pain! Does this hurt more?
ลุยหัวเราลุย วันกันใกล้สิได้วันเข้าไปแล้วใกล้สิได้วันเข้าไปแล้ว
The light will
An enemy has been defeated.
กูกำลังไปไปช่วยกำลังไปช่วยช่วย
ใกล้สิได้วัน เข้าไปแล้วใกล้สิได้วันเข้าไปแล้วขี่กำลังมาขี่กำลังมา
All me! Best!
ขั้นขั้นขี่มานี่คือวันเข้าไปเลยบอกจื้อๆจ้ะ เจ้าจะพอวันเข้าไป มันติดฝอยเป็นฝอยออกเลยมันสกิลยิ่งบักบักล่าวิวคือเป็นฝอยออกเลยมัน
An enemy has been
ตัว
I believe in
defeated.
เต็มกระบาล เต็มกระบาล
Does this hurt more?
ที่ว่าสลิมเซลสลิมเซลอย่าง
You have defeated
ไฟเลียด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 
Retreat!
โอ้ยมันคือไปไวแท้วะมันคือไปไวแท้
เอามันกิ่งกิ่งเนาะ
มันฟิกเกอร์ได้กิ่งซื่อๆไปบ่ได้หรอกว่า เอาคว้างได้เด้นี่คว้างได้คว้างได้
Double the pain!
ไปเอาคว้าง เดี๋ยวเอาเรียดเดี๋ยวไปเอาคว้าง
War.
เอาเรียดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาคว้าง เจิดเข้าไปใช่มัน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 เจิดเจิดใส่เจิดใส่
All me!
มาเด้อมาคว้างเด้อบัดนี้เด้อคว้างเด้ออีพ่ออีแม่มาหลอดเด้อ ตายแล้วบัดสลิมโดดหนี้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 โดดโดดโดด
ไปเดี๋ยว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 ไป
เขาคว้าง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 คว้างคว้างเขาเนี่ยหักเขาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหนีไปก่อนให้มันหนีไปก่อน
เฮ้ยไล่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 
The light will show me the way.
Ultimate.
อ่ะตีเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย ว่านเข้าไปแล้วเริ่มว่านเข้าไปว่านเข้าไปแล้ว ได้ว่านเข้าไปว่านเข้าไปว่านเข้าไป ตีย่างหันมาไปว่านเข้าไป ขั้นมันสกิลอันนั้นให้เชียงทีไอ้เพียงที่ว่านเข้าไปครับ
The best!
ตะกินนั่นนั่นไหมตะกินในตะกินไม่นั่นไหม
An ally has been
เอาผู้ใดสักตายอีก
ระวัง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 หลังหลังหลังระวังหลัง
defeated.
เฮ้ยระวังเห็นอย่างจริงป่ะนี่ เขามีเทคนิคในการเข้าไฟ ใส่ละมันอยู่ใส่ละแม่งกับเบียร์ใส่ปะ
นั่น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 
Time to meet your maker. Single me out.
เขามี skill เท่ในการเข้าไฟ
Onslaught.
มาแม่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  มึงดูมึงดูวันเข้าไปวันเข้าไปหมดเลยโอ้ ตีป้อมมันไปหมด
Double the pain!
มึงมึงมึงเด้อมึงเด้อวันเข้าไปเด้อ <laughs> ถือเข้าไปกูเป็นไงถือเข้าไปเอาข้าวซาเชมูเอาข้าวซาเชมู เอาข้าวซาเชมูเอาข้าวซาเชมู สิเลกระปุยสิเลกระปุย มันอยู่ในนี่แหละ
Hey, stop running
Your team has destroyed a tower.
บ่ถือว่ะบ่ถือบ่ถือ ตีไปฮะเจ๊เจ๊เจ๊ตีไปเจ๊
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
วันเข้าไปแล้ววันเข้าไปแล้ววันเข้าไปแล้วเอาโดดโดดส้นโดดส้นสายคีบเขาโดดไปโดดเข้าไป
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเล่นล้างเล่นล้างเล่นล้างพอไปเบิ่งได้ปะ
Team has destroyed a tower.
Way.
Bloodbath.
กูบ่ซอยกูจะคนหรอ กูบ่ซอยบ่ช่วยกูเลยเตี่ย โอ้ย บักกระต่ายบ่สนใจบ้านเมี่ยงเขาเจ้าเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คีบกับพ่อเคลียร์คีบกับพ่อปาดเอาปาดเอาปาดคีบเอาเร็วๆดูดักหลักหลังมันดูอ้อมหลังมันดู
Your tower has been destroyed.
อ้อมหลังมันดูสุดนั่นอ้อมหลังมันโดดแล้ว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 ว่ามีอย่างแล้ว ว้า
An enemy has been defeated.
นั่นแหละ ดันขึ้นมาได้ยังล่างน่ะดันล่างล่างอย่างเดียวอันอื่นไม่ต้องไปดันดันล่างอย่างเดียวเลย เอาข้าวชาเชมูเอาข้าวชาเชมูสิเลกระปุยสิเลกระปุย <laughs> นั่น แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ว่าน เข้าไปกันสักว่านเข้าสารเลยเนาะมันเป็นจังซั่นเนาะ <laughs> มันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซั่น
All me.
เออมันเป็นแค่นั้นแหละครับอาคาชาเชมุอาคาชาเชมุเสเลกปูยเสเลกปูย มือนี้เขาบอกแพ้เลย
Ultimate.
วันนี้เราไม่แพ้เลยวันนี้เราไม่แพ้เลยไปแล้วลูกทะลุไปแล้วใส่หัวไปบัว ปูบ่ถือ
บ่โดนบ่โดนบ่โดน
เฮ้ยสุยหัวอาคาชาเชมุ
Down.
ไปเรื่อยไปเรื่อย
Anyone?
Ally has been defeated. Double kill.
โอ้
Enemy double kill.
เอาขีบกลางเขาวะ ตีบ้านมันตูตีตูตีตูตีตี
Enemy triple kill.
เอาทูคือแพ้ไฟมันวะ ทูเห็นอะไรคือแพ้ไฟมัน
Double kill.
โอ้ยถือเขายิงฟรีบ่เอาดูดเลือดกูคือบ่ขึ้น ก็ดูดเลือดบ่ขึ้นคือไม่ดูดเลือดอยู่วะ บอกใจตัดหิ้วนี่ผีเชื่อมันคือตายแล้วพวกผีเชื่อมันก็ตาย แล้วไปเอาข้องไปเอาข้องยังมาจก โอ้บักนี่มันอยู่คนละทีมกับเฮานี่หว่า เออบักนี่บักบักติ๊กต็อกครับว่าติ๊กต็อกนี่บัก บักชื่อติ๊กต็อกนี่มันที่เขามานับทีมเฮานี่กูจำได้อยู่กูเตะมันออกแม่นบ่ติ๊กต็อกแดนนรกนี่กูจำมันได้อยู่มันเป็นจังซั่นแหละ
Welbang Goryamba.
อาเซเลกาโป ยเซเลกาโปยอาคาชาเชมุอาคาชาเชมุ
Time to meet your
ไปแล้ว ใส่หัวมันแล้วใส่หัวผู้ใดบัวบ่ถึกจักคน ไปไปเข้าข้องไปไปเบิ่งข้องเร็วๆเฝ้าไปเบิ่งข้องเร็วๆนั่นเด้ใส่ผู้ใดดังแป้งลงมากันน่ะ เล่นล่างไปผู้นึงห้าเจ๊ไปเอาเล่นล่างมาเลยห้าเจ๊ บ่ต้องสนใจเล่นอื่นไปเล่นล่างนั่นเบิ่งดูเบิ่งดูวันเข้าไปเบิ่งดูวันเข้าไปจงเร่ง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 ว่ามันเกียไก่น้อย
เล่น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  ตายกันตายกัน
ว่ามันเกียไก่น้อยครับเกียไก่น้อยเกียไก่น้อยเกียไก่น้อยถอยมากกว่าจะพึ่งหัว
ตาย ตาย
โอ้ย
Has been defeated.
ไว้เล็ดอยู่พี่ไว้เล็ดตัวดาเมจอยู่พี่ตัวดาเมจอยู่พี่ตัวจะเป็นตัวเมจไว้เล็ด ไว้เล็ดพี่สูบวกเลยบวกเลยไว้เล็ดอยู่นี่ บวกไปเลยบวกไปเลยไว้เล็ดอยู่นี่ บวกไปเลยบวกไปเลยนั่นดินั่นดิเสร็จแล้วก็โปยเสร็จแล้วก็โปยตำปูเสร็จแล้วก็โปยเสร็จแล้วก็โปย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 สองหนึ่งศูนย์โปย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 
Defeated.
ตายบ่มึงโปยตายบ่นอนเมฟเอเลียดบ่มึงเมฟเอเลียด
Ally has been defeated.
เมฟเอเลียดขี่ข้าขาขี่ข้าดากนอนตายแกแน่อยู่นี่
Shut down.
อ่าเห็นไม่เลียดอยู่ผู้หนึ่งเอาขาอ้วนกันเลยเสร็จแล้วก็โปยเสร็จแล้วก็โปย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 
Ultimate.
ปู เสร็จแล้วก็โปยเสร็จแล้วก็โปยจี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 มันเป็นอะไรแหละครับอากาซาเซโมอากาซาเซโม เกียไก่น้อยเกียไก่น้อยเอาเข้าไปตัวเกียไก่น้อยเนาะเออมันเป็นอะไรแหละมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร เออเมียบเอเลียดว่าหันอีใบเล็ดเมียบเอเลียดเล็ดว่าหัน ดังตั้มเลือดวังอันตีใส่หัวดังตั้มแล้วตายแกแรงเอาซื่อๆจ้ะ เจ้าของไอดีคือสิดีใจคอยแถมให้ดาวหนึ่ง คอยแถมให้ดาวหนึ่งชนะสิบสามต่อเนื่องชนะสิบสามต่อเนื่องไม่แพ้เลย เบิ้งเอารวดมุเจ้าเบิ้งเอารวดมุเจ้าเบิ้งเอารวด อันนี้คือสวนทุเรียนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะคือสวนทุเรียนนะจ๊ะ เลี้ยงเออเฮอเลยเลี้ยงเออเฮอเลยเลี้ยงเออ